ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารสำหรับท่านที่ดูรายการอยู่ขณะนี้เห็นว่าเสื้อผมสวยขนาดนี้ก็อย่าตื่นเต้น
อันแน่
ครับ
อันนี้มีอิจฉามีอิจฉา
คือผมอยากได้
แพท
ใช่
บ้างอ่ะ
ริกเขากลับมาเมืองไทยเขากลับมาจากเมืองจีน
ครับ
ครับ
แล้วเขาก็เลยเอามาให้โอ้แพทริกนี่น่ารักมาก
น่ารักมาก
แล้วเป็นเด็กน่ารักเด็กดีจริงๆ
ครับ
ใช่ครับ
เลยนะครับวันหลังจะชวนแพทริกมากินในรายการด้วย
โอ้
ใช่
นะครับ
ได้เลยครับอา
แต่รายการวันนี้ต้อง
ไม่อาถ้าชวนน้องพลาสติกมาไอ้คนที่กินเก่งรายการต้องออกไปก่อนนะครับอา
อ๋อคุณใช่ไหมฮะ
ไม่ แหมเราพวกเดียวกันไม่น่าโยนมาทางนี้เลย
ไม่น่าพลาดเลยไม่น่าพลาดเลยวันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่านะร้านนี้ชื่อร้านเตี๋ยวกระเท
ไม่น่าโยนทางนี้เลย ครับ
เตี๋ยวกระเทย
ยเตี๋ยวกระเทยและ
เมนูวันนี้ที่จะมาแนะนำนะครับผม
ไม่เหมือนใครเลยครับ
เตี๋ยวกระเทยเนื้อย่าง
รับรองว่าไม่เหมือนใครเลยขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณอธิวัฒน์เสืออินโทจากร้านเตี๋ยวกระเทยครับ
พี่เดินครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับสวัสดีครับ
บ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
แม่งเดี๋ยวชิดๆนิดหนึ่งนะครับ
ได้เลยครับ
ก่อนจะมาทำมาหากินอันนี้ทำอะไรมาก่อน
โอ้ผมเป็นมาทุกอย่างเลยครับพนักงานเสิร์ฟพนักงานล้างจานผู้ช่วยกุ๊ก ปอกผักอะไรอยู่ในครัวผมทำงานมาตั้งแต่
เขาอยู่ร้านลักกี้ที่สุราษฎร์
ใช่ครับอันนี้ผมก็คือหนึ่งในคนที่ เป็นผมเป็นผู้จัดการอีกร้านหนึ่งของสาขาลักกี้แต่คืออีกร้านหนึ่งชื่อร้านบ้านน้ำผมเป็นคนก่อตั้งขึ้นมาเอง
อ๋อ
เรียก
อ๋อ
ครับ
ว่าทำสักเรือยันเรือรบมาเลย
ใช่ครับ
สุดขีด
ใช่ไหม
ผมทำงานตั้งแต่อายุ11ปี
ครับ
ครับ
และในปีหน้าก็จะเลิกทำงานแล้วไม่ใช่เหรอ
ทำอยู่
อ๋อยังทำ
เดี๋ยวคุณขา
ทำอยู่อ่ะ
ฮะ
โอ้โห
เดี๋ยว
เมื่อกี้เขาหันไปแล้วโอ้ยตายแน่เลย
หนูยังไม่รวยเลยเดี๋ยวให้หนูรวยให้หนูปลดหนี้หมดก่อนหนูจะเลิกแล้ว
อ๋อถ้ามุติว่าคิดว่าจะปลดหนี้หมดก่อนแล้วค่อยเลิก ทำไปเถอะครับ
<laughs> เพราะนี่เยอะนะอีกนานอีกนาน
อ๋อมันเยอะไอ้ธรรมดาก็มันทำไปสร้างหนี้ไปฮะ
ใช่ใช่ฮะ
มันทำมันเนี่ยเดี๋ยวไอ้นู่นนี่เดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวไอ้นู่นเดี๋ยวไอ้นั่นเพิ่มตลอดเวลานะฮะ
เขาเลี้ยงลูกน้องเยอะ
ครับ
ไม่ความตั้งใจในการจะทำมันก็เป็นอย่างนั้นลักษณะนั้นร้านเตี๋ยวกระเทยอยู่ที่ไหนครับ
ครับ
ร้านเตี๋ยวกระเทยนะครับตอนนี้ที่มีขายอยู่ที่สุราษฎร์ก็จะเป็นร้านบ้านน้ำ
อื
นะครับร้านบ้านน้ำบายลักกี้ส่วนในกรุงเทพนะครับก็จะอยู่ที่วิภาวดี70ครับร้านติดถนนใหญ่เลยครับ
ม
ครับ
วิภาวดี
วิภาวดี 70
วิภาวดี 70
70 ขายอะไรบ้าง
ครับอยู่แถวหลักสี่ครับ
ขาย
คือร้านเนี่ยจะเป็นชื่อร้านเตี๋ยวกระเทยใช่ไหมครับแต่เมนูที่เอามาวันนี้ก็จะเป็นเตี๋ยวกระเทยเนื้อย่างแต่จริงๆอ่ะในร้านจะมีก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยว
ครับ อืมอืมอืม
สารพัดอย่างเลยครับมีเอ็น
มีทั้งหมูทั้งเนื้อใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วก็ มีก๋วยเตี๋ยวแห้งกระเทยด้วยค่ะ
อื
ครับเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งกระเทยอันนี้ก็คือจะออกตามบูธ
ม อ๋อก็แบ่งเมนูออกไป
ครับ ใช
ครับครับ
่ใช่ใช่ครับ
อืมอืมอืม
ท่านผู้ชมครับ เรียกง่ายๆว่าทำสากกระเบือยันเรือรบ
โมโหแล้วมีคนโมโหแล้ว
ทำไม
รีบ เดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้ว
อ๋อไม่ใช่เขาก็ไม่ได้โมโหมันเดือดเฉยๆอ่ะอยากให้ดูกรรมวิธีในการทำนะฮะเตี๋ยวกระเทยเนื้อย่างอันนี้มันใช้เวลาเยอะมากแล้วก็ใช้วัตถุดิบเยอะมากมันเป็นความแตกต่างเราดูพร้อมๆกันแต่เขาบอกแล้วร้านเขาอยู่ที่นั่นแต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านดูแล้วชอบใจตามไปที่ร้านเพราะผมไม่มีวันทำ
ไม่ใช่ ครับ
ผมการันตีกันผมจะไม่มีวันทำ
ฮะ จริงเหรอ
เดี๋ยวดูเอาเองแล้วท่านจะรู้ว่าทำไมไม่ทำเตี๋ยวกระเทยเนื้อย่างจากเตี๋ยวกระเทยครับ
ครับ
นี่ครับร้านของเขานะครับนี่ครับเวลาอยู่ในร้านก็แกก็ท่าทางแกก็เยอะหน่อยนะเยอะหน่อยหนึ่งนี่เครื่องทั้งหมดนี่
โอ้โห
พี่
เครื่องเริ่มต้นจาก
เริ่มต้นจากขาตั้งครับ
ขาตั้งหมูหรือเนื้อ
ขาตั้งเนื้อครับ
เอาใส่ลงไป
ใส่ลงไปแล้วก็ใบเตยหอมครับ
ใส่ลงไป
ประมาณ 300กรัมรากผักชีนะครับใส่ในตะกร้อประมาณ200กรัมนะครับกระเทียมจีน70กรัมข่า70กรัมนะครับแล้วก็โป่ยกั๊กประมาณ50กรัมแล้วก็มีอบเชยประมาณ20กรัมนะครับหญ้าหอม20กรัมนะครับแล้วก็มีลูกผักชีอีก20กรัมนะครับแล้วก็เป็นซวงเจีย20กรัม
ครับ
นำทุกอย่างใส่ในตะกร้อนะครับแล้วก็เอาลงไปต้มในน้ำซุปที่เราใส่คาตังที่น้ำเดือดๆลงไปใส่กระเทียมดองอีก300กรัมทั้งน้ำทั้งหัวนะฮะอันนี้เป็นพริกไทยป่นอีก100กรัมครับน้ำตาลกรวดอีก300กรัมนะครับส่วนซีอิ๊วขาว250กรัมซอสปรุงรสอีก250กรัมนะครับซีอิ๊วดำอีก300กรัมครับ แล้วก็น้ำมันหอยอีก250กรัมครับ น้ำตาลมะพร้าว300กรัมครับ เต้าหู้ยี้150กรัมครับ หัวกะทินะครับหัวกะทิ3กิโล ใส่ทุกอย่างรวมกันไปนะแล้วก็มีหัวไชเท้าด้วยอีก4หัวนะครับ นำทุกอย่างใส่รวมกันนะครับต้มตุ๋นไปประมาณ 3-4 ชั่วโมงแต่
ใช้เวลาเคี่ยวประมาณ 3-4 ชั่วโมง
ใช่ครับ ถึงจะใช้ได้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเวลาอยู่ที่ร้านเนี่ยเราจะต้มทั้งวันเลย
อันนี้
อันนี้เป็นน้ำซอสครับ
น้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลทรายแดงแล้วก็มี
น้ำปลา
น้ำปลาน้ำมันหอยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีซอสพริกศรีราชา แล้วก็ซีอิ๊วหวานนะครับไม่ใช่ซีอิ๊วดำนะครับซีอิ๊วหวาน แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำส้มสายชู แล้วก็พริกอินโดแล้วก็กับ
ดีปรีคั่ว
ดีปรีคั่วนะครับดีปรีคั่วแห้งนะครับนำทุกอย่างมาใส่รวมกันนะครับแล้วก็เคี่ยวไฟอ่อนๆนะครับไฟแรงไม่ได้เพราะมันจะไหม้ไฟอ่อนๆประมาณ1ชั่วโมง นะครับ และ
คราวนี้ส่วนเนื้อ
อันนี้ส่วนของเนื้อนะครับ
ครับ
เราก็นำซอสที่เราเคี่ยวเสร็จแล้วมาหมักเนื้อแล้วก็นำไปย่าง
ครับ
ครับ
มาหมักนานอยู่ประมาณ
ประมาณ 15-20 นาทีครับ
เท่านั้นเองนะครับ
ครับไม่นานมากครับ
เสร็จแล้วก็เอาไปย่างกับไฟครับผม
ครับ ย่างก็ย่างไม่นานมากนะครับเพราะเราไม่ต้องการให้เนื้อข้างในสุกมากครับ
ครับ ครับครับครับ
อืม
แล้วก็คราวนี้ทำก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ครับทำก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ก็คือ
เราใช้น้ำเดือดอย่างนี้เลยนะที่ร้านอ่ะถ้าน้ำไม่เดือดเส้นมันจะพองฮะ
ครับ
ครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเราจะใส่แค่ผักบุ้งนะไม่ใส่ถั่วงอกอันนี้ก๋วยเตี๋ยวอันนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวกระเทยอันนี้นะฮะ
ซอสที่ทำไว้1กระบวย
ใช่ครับหนึ่งกระบวย
แล้วก็ น้ำ
แล้วก็น้ำซุปที่เราเคี่ยวไว้4
อีก
ชั่วโมงนั่นแหละครับ
ใส่รวมกัน
ใส่รวมกัน
ลงไปในก๋วยเตี๋ยว
ลงไปในก๋วยเตี๋ยวแล้วเอาเนื้อ
แล้วคราวนี้เนื้อมาหั่น
ใช่ครับ
โอ้
อันนี้เป็นกากเจียว
ครับผม
ที่เจียวกับน้ำมันเนื้อนะฮะ
อาฮะนี่ต้นหอม
แล้วก็อันนี้เป็นกากเนื้อครับ
นี่กากเจียวเนื้อนี่ครับผม
ใช่ครับ
เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย
ใช่ครับ
โอ้โหเตี๋ยวกระเทยเนื้อย่างครับ ทำไมฮะ
ไม่ทำครับ
ไม่ทำครับ
เนี่ย
ผมเพิ่งเห็นว่าไอ้ทั้งหมดที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยคือปรุงหมดเลย
อยู่ ในนี้เลย
ใช่ใช่
และนี่คือวิธีการทำนะคะคุณผู้ชม
โอ้โห
นี่ครับดูนะครับ
ขา
อ๋อยังไง
นี่ฮะ
คะ
เอาเวลาจะขายแบบเขาวิญญาณมันต้องมาไง
ใช่
คุณผู้ชมขาหนึ่งช้อนนะคะใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็โบกมานะคะนี่ฮะปั๊บก็ให้
โห
ปั๊บ
ขอบคุณอาจารย์มากอาจารย์อุตส่าห์มาเองเลย
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
นี่คนอย่างนี้นะคะ
ครับ
คุณคะ
คน
คุณเหมือนอาจารย์
อาจารย์ไม่ได้ทำข่าวแล้วเหรอครับ
ไม่เลยค่ะแหมคุณผู้ชมเจ้าขา
อาจารย์
คือการทำอาหารเนี่ยนะฉันก็อยากจะบอกว่า กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็โยนทิ้งไป
ตกลงอาจารย์ทำข่าวหรือว่าอาจารย์จะขายอาหาร
โอ้ยนี่คุณเต็มภพจะมาพูดอย่างนี้จะฟ้องร้องนะ
เอาเลยอาจารย์จะขอโทษ
อร่อยไหมพี่
ฟ้องร้องนะ
ครับผมไม่เอาด้วยแล้วครับงั้นครับผม
โอ้โห
เนี่ยถ้าพูดไปจริงๆแล้วคิดถึงอาจารย์นะครับ
ครับ
ว่างๆก็มาหากันบ้างนะฮะว่างๆก็มาหาบ้าง
คือผมอยากให้ลองชิมดูก่อนนะ
นี่เขาเรียกว่าซุปเขาเคี่ยวจนเนื้อเนี่ยมันหลุดมาจากกระดูกแล้วที่ร้านเขาก็ทำอย่างที่พูดนะมันถึงเข้มข้นนะฮะ แล้วก็ตั้งแต่เปิดร้านเนี่ยจนถึงปิดร้านเขาก็ เคี่ยวอยู่อย่างนั้นทั้งวันเพราะฉะนั้นกระบวนการในการทำทั้งหมดที่คุณทำเนี่ยนะแมน
ครับ
มันเป็นอะไรที่ มันต้องใจรักมากอะ
โอ้โห
โอ้โหมันเข้าไปจริงๆฮะ
กักเกี๊ยวโคคีนะ
มันเข้าไปจริงๆท่านผู้ชม
กักเจียวอยู่ตรงไหนอะ
แล้วเขาพู
นี่ไงพี่
ดดีมาก เขาพูดดีมากตรงไหนรู้ไหมที่เขาพูดบอกว่าชิมซะก่อนนะฮะ
ใช่อย่าเพิ่งปรุง
ซึ่งมันต้องชิมจริงๆฮะ
โอ้โห เพราะว่าเราปรุงมาครบหมดแล้วแต่ถ้าเกิดมันใครอยากทานเผ็ดเพิ่มหรือเปรี้ยวเพิ่มอะไรเงี้ยค่อยเติมครับแนะนำให้ชิมก่อน
คือ ผมแนะนำคำแรกเลยนะคุณผู้ชมครับสำหรับเมนูนี้นะครับคือเตี๋ยวกระเทยเนื้อย่างอ่ะผมแนะนำว่าคุณผู้ชมคลุกให้เรียบร้อย กินรสเขาก่อนคำแรกพี่คุณจะรู้สึกว่าโอ้มันครบมากเลยมันครบแบบทั้งหอมทั้งนุ่มทั้งตัวน้ำแล้วก็ ตัวเครื่องทั้งหมดคือมันดีมากมันโอเคมากเลยครับแล้วเนี่ยผมกินด้วยเส้นหมี่มัน ผมไม่เคยกินเส้นหมี่ก๋วยเตี๋ยวเลยอะ อร่อยมากน้ำหนักเส้นเล็กพอดีแล้วมันดูดเข้าไปข้างในหมดเมื่อกี้เจ๊เขาปรุงมาให้เห็นเขาควงอยู่ตรงกระทะนั้นเขาราดโอ้อร่อย ตัวเนื้อดีมากเลย
โก้ครับ
คืออยากจะบอกว่ามันมีทั้งเนื้อเปื่อยนะครับแล้วก็เนื้อแบบนี้
อืม อืม
นะ นะ
อ๋อมันมีเนื้อเปื่อยด้วย
อันนี้เป็นน้ำซอสพี่สามารถถ้าพี่อยากเผ็ดเพิ่มหรืออยากเข้มข้นพี่สามารถตักใส่
อืม
อ๋อเหรอ
ได้
แล้วแต่เราจะปรุง
ใช่ครับแล้วเราจะ
ใช่ครับ
ปรุงไอ้น้ำซอสนี่คือผมทำมาสำเร็จแล้ว
อืม
คืออยากจะบอกว่าน้ำนี่อย่างที่ผมบอกเขาตักให้อยากได้
เราทำมาเพื่อว่าต่อยเวลาเหมือนกับใครปรุงมันก็จะเหมือนกันเพราะเราใช้น้ำซอสตัวเป็นน้ำซอส XO เนี่ยเราปรุงมาสำเร็จแล้วไงฮะ
ใช่
ยังไงนะพี่โกะ
ที่เด็ดถือว่ารสชาติดีแต่จะไม่ดีก็คือไอ้เจียวเจียวเนี่ยไม่ยื่นมาบ้างเหรอคะ
อร่อย ทีเด็ด
<laughs>
คิดว่าทางฝั่งนี้กินไม่เป็นหรือไงคะ อร่อยมากครับอร่อยมากอยู่ตรงไหนนะย้ำอีกทีนะครับ คุณแมน
ถ้าที่สุราษฎร์นะครับสุราษฎร์บ้านผมก็จะเป็นร้านบ้านน้ำนะครับร้านบ้านน้ำบายลักกี้แต่ถ้าในกรุงเทพนะครับก็จะอยู่ที่วิภาวดี70ร้านอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับ
อืม อร่อยถึงตาเลยครับ
คุณแมนขา คุณแมน
ไม่อร่อยถึงตาเลยครับ
อ๋อให้ตาย
ไม่ใช่ค่ะเส้นก๋วยเตี๋ยวกระเด็นค่ะ
กระเด็นดีดเข้าตาเลยฮะ
คุณแมนหนูขอ
เอาน้ำไหมน้ำ
complain ค่ะ หนูได้เนื้อชิ้นเดียวไม่รู้หายไปไหนค่ะ
<laughs> หนูย่างมาให้แล้วค่ะ
นี่อ่ะอันนี้เอาไป
อยากได้นะก็เอาไปเลยครับ
เอาไปเลย
ท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านว่างถ้าท่านมีโอกาส อีกครั้งหนึ่งนะฮะเอาในกรุงเทพนะฮะอยู่ที่
ฮะ
ที่กรุงเทพอยู่ที่วิภาวดี70ครับแล้วตอนนี้ก็กำลังเรามีเป้าหมายนะก๋วยเตี๋ยวเรือนี้นะครับเรามีเป้าหมายเปิด150สาขาทั่วกรุงเทพครับพร้อมกับน้ำมะพร้าวอัญชันที่เป็นที่ผมเป็นคนคิดขึ้นมาที่คุณเคยทานที่ลักกี้ภัตตาคารนะฮะ
วิภาวดี 70
นี่มั่นใจได้ครับ ทำไปจนตายเลยครับ
ขยันตั้งนี่แล้วเกิน
ขยันสร้างหนี้เหลือเกินนะแต่ว่าถ้าท่านชอบอะไรแนวนี้เชื่อผมไป
โอ้โห อร่อยเว้ย
ต้องไป
ได้เลยฮะก๋วยเตี๋ยวเรือของเขาเนี่ย เตี๋ยวกระเทยเตี๋ยวเรือเนื้อย่าง มันแตกต่างจริงๆมันไม่ใช่ไม่สามารถพูดว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือไม่พูดไม่ได้เลยเพราะมันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือ
แตกต่าง
ใช่ครับเพราะเราไม่ได้ใส่เลือด
ไม่มีใครทำมันไม่ใช่แค่ใส่เลือดนะมันเป็นวิธีการปรุงของคุณทั้งหมด
ใช่ใช่ครับใช่
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณอธิวัฒน์ขอขอบคุณร้านเตี๋ยวกระเทยขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอด ความแตกต่างแบบนี้ คนแบบนี้ ที่จะสร้างหนี้ต่อไป ในอนาคต
สร้างรสชาติดีๆต่อไป
มันจะไม่สร้างหนี้ได้ไง150แห่งท่านลองคิดดูแล้วกันนะฮะ และในทีมงานทั้งหมดที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะก็ภูมิใจมากที่ท่านเห็นอย่างนั้นอย่างนั้นนะที่มากันหมดนี้ไม่ใช่อะไรนะหวัดดีกล้องด้วยลูกหวัดดีครับไอ้พวกนี้เจ้าหนี้ทั้งนั้นนะครับ
เอาเลย
มานั่งรออยู่ว่า
ทีมทีมทีม
ไม่ใช่ทีมครับเจ้าหนี้แน่นอนลักษณะการนะฮะอย่าพลาดนะครับไปกันนะครับ
ทีม โหอร่อยพี่แมน
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดเวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนทำเห็ดหอมทอดซีอิ๊วครับ
อันนี้เด็กๆทำให้ครอบครัวกินได้นะครับรสชาติมันจะหนุบหนุบเค็มเค็มมันมัน
แล้วก็เจอปุ๊บขึ้นมาเลย
ยังไม่เจอเพราะ
ตกลงเจอไหมครับ
เจอ
เจอที่ไหนครับ
ตลาดสามย่านมาซื้อ
ทอฟฟี่โกโก้นิปส์ครับ
หนูไม่เคยคิดเลยนะว่าเฮ้ยคนไทยจะมีโกโก้กินเป็นของตัวเอง
โก้อย่างนี้กิน อะไรที่แตกต่างและแปลกออกไปแต่มันคือโกโก้จริง
อร่อยมาก
10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม